มาแล้วนะครับเจ้าสาวของผมน้อง Elysia สัปดาห์นี้ไม่ผิดแน่นอนครับนางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมแต่งสุดๆครับพร้อมแต่งต้อนรับวันวาเลนไทน์เลยเอลสาวผมสีชมพูสุดสวยนะครับพร้อมแต่งทุกเมื่อ friendly กับทุกคนเจ้าสาวในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับซึ่งวันนี้น้อง Elysia ของเราจะมาในร่าง Hatcher of Human Ego ในเวอร์ชัน Because of You นะครับงานของค่าย APEX ในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดซึ่งก็จะมาจากแอนิเมชันสั้น Because of You นะครับที่นางปล่อยออกมาเมื่อสองปีที่แล้วของทางเกมเองเลยนะครับเพิ่มความสวยมีออร่าของนางขึ้นไปอีกนะครับโทนหน้าตากล่องนะครับก็จะคุมโทนของนางได้ดีเลยเรียกว่าเป็นกล่องปิดทึบทั้งสี่ด้านเลยนะครับด้านหน้าก็คือจะโชว์รูปนางแบบเต็มๆเบิ่มๆเลยด้านขวานะครับก็จะมีตาสัญลักษณ์ของธาตุวีรชนของนางและด้านหลังก็จะมีรูปนางนะครับในมุมมองต่างๆแล้วก็คำอธิบายอีกด้านก็จะเหมือนกับด้านซ้ายนะครับซึ่งกล่องก็ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเลยนะครับพอๆกับน้องนิวเจอร์ซีย์คลิปที่แล้วเลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเจ้าสาวโนหนึ่งของเกม Honkai ของผมจะงดงามสุดสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวขอแกะนางออกมาจัดงานแต่งก่อนแล้วกัน งดงามไหมล่ะเจ้าสาวสุดสวยคนนี้เป็นของผมคลิปก่อนแต่งกับสาวเรือกามนะครับน้องนิวเจอร์ซี่คลิปนี้แต่งกับน้อง Elysia นะครับเอลสาวภูผมยาว Hatcher แห่งมนุษย์เรียกว่าสวยมากนะครับหน้าตาเผ้าผมรายละเอียด detail ต่างๆงดงามไร้ที่ติจริงๆโคตรสวยโคตรคุ้มครับเรียกว่านางเนี่ยแกะมาคือ all in one อย่างนี้เลยนะครับคือเป็นชิ้นเดียวโดดๆเลยก็คืออยู่บนฐานอย่างนี้เลยนะครับไม่มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยแยกออกมาเลยครับคือมีเพียงแค่หนึ่งเลยปกติตัวอื่นๆเนี่ยมันจะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยแยกออกมาสักสองชิ้นสามชิ้นอะไรอย่างนี้ให้มาใส่เพิ่มนะอันนี้ไม่มีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับแต่ที่ผมหานะคือนางอ่ะมาชิ้นเดียวอย่างเงี้ยแต่ยังมีคู่มือมาให้อ่ะ มีคู่มือมาให้นะครับแล้วมันก็คือแบบแค่เขียนไว้ว่าข้อหนึ่งว่า take out the figure and place it on a level table the product contains shape parts so be careful when moving it แค่นี้เขียนบอกกูไว้ประมาณว่าให้เอานางเนี่ยแกะออกมาจากกล่องนะครับวางไว้ตั้งบนโต๊ะให้สละสลวยอ๋อแล้วก็ตอนเอาออกระวังนิดนึงนะความแหลมคมของ detail ต่างๆเนี่ยมีเยอะแค่นี้ มึงไม่ต้องบอกกูก็ได้นะโอ้ย ยอมใจจริงๆอ่ะอย่างน้อยก็มีคู่มือมาให้บางตัวต่อให้มีพันเยอะแค่ไหนก็ไม่มีคู่มือนะครับเดี๋ยวเรามาดูความงดงามของใบหน้าเจ้าสาวเรากันดีกว่านะครับเรียกว่าใบหน้านางนี่ก็สวยเหมือนในเกมกับในแอนิเมชันเลยนะครับก็เรียกว่าสีผิวนางเนี่ยมีความขาวครีมนวลสวยอมออร่าชมพูสุดๆในตาสีม่วงชมพูอ่อนจมูกโด่งยิ้มกลุ้มกลิ่มเล็กน้อยนะครับริมฝีปากแดงสารสลวยเรียกว่าทำใบหน้านางออกมาได้งดงามมากงดงามจริงๆครับและที่อลังการที่สุดของนางในชุดนี้เลยนะครับก็คือเส้นผมนี่แหละเรียกว่า figure ตัวนี้ทำ detail เส้นผมออกมาได้ดีมากครับเรียกว่าแผ่สยายปลิวพลิ้วไหวสวยสุดๆไม่ได้เป็นผมปล่อยยาวลงมาด้วยนะเป็นผมปลิวพลิ้วไหวไปด้านข้างนะครับมันก็เลยจะแบบเพิ่มความสวยและเส้นผมแผ่สยายเยอะมากครับผมนางนะครับแน่นอนเป็นผมโทนสีชมพูนะครับมีการไล่ตัดสีบ้างในบางจุดโดยจะมีผสมสีชมพูอ่อนแล้วก็ไล่ไปเป็นชมพูเข้มบ้างนะครับในบางจุดปล่อยผมด้านหน้านางนี่เรียกว่าค่อนข้างสวยปล่อยปล่อยลงมาสวย ชิงกระดิ่งวับมากครับไล่ยาวปิ้วพิ้วไหวไปตามสายลมนะครับปลายผมแต่ละเส้นเองนี่ก็เรียกว่าแหลมนะครับแหลมค่อนข้างเยอะดีทีเดียวเลยแหละไม่ทู่เลยนะครับแล้วก็จะมีผมบางเส้น สองสาม เส้นนะครับที่จะเป็นผมโทนสีขาวบ้างนะครับไม่ได้เป็นผมโทนสีชมพูทั้งหมดนะครับแต่ก็จะมีน้อยเส้นอยู่ด้านหลังนะครับและข้อต่อระหว่างเส้นผมเองเนี่ยก็จะไม่มีพวกรอยเปิดเลอะแต้มสีอะไรเลยเรียกว่าเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีมากทั้งหัวนางเนี่ยไม่มีจุดเปิดเลอะแต้มสีออกมาเลยครับก็เรียกว่าเก็บงานได้ดีโอเคสวยสุดๆครับไม่ทำให้เจ้าสาวของผมแปดเปื้อนเสียความสวยไปได้ก็ถือว่าโอเคและที่บนหัวของนางนะครับก็จะมีผ้าคลุมผมนะครับเหมือนผ้าคลุมหัวเจ้าสาวเนาะจะอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับเป็นผ้าสีขาวแล้วก็จะมีประดับประดาไปด้วยเครื่องประดับต่างๆนะครับทั้งหัวใจสีชมพูอ่อนตัดขอบทองสีเข้มแล้วก็ที่ด้านหลังนะครับก็จะมีดอกกุหลาบสีชมพูนะครับเป็นคริสตัลสีใสนะครับอยู่สีดอกติดอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ชุดของนางนะครับแน่นอนก็จะเป็นแบบเดียวกับทั้งในเกมแล้วก็ในแอนิเมชันเลยนะครับเป็นชุดของร่าง Hatcher of Human Ego ก็จะเป็นชุดเกาะอกเดรสสีขาวนะครับตัดลายสีม่วงชมพูบ้างในบางจุดนะครับและก็เป็นแบบเปิดโชว์ลายอันขาวๆนวลๆทั้งสองข้างของนางให้เราชมกันเน้นๆเลยเป็นชุดเดรสนะครับที่มีลวดลายต่างๆนานาตัดขอบสีทองด้วยในบางจุดนะครับไล่ยาวลงมาแล้วก็ตรงช่วงเอวนะครับก็จะมีการตัดชุดแหวกเปิดโชว์เอวอันขาวสวยเรียวบางของนางให้เราชมกันเน้นๆเลยนะครับเรียกว่าเอวนางนี่โคตรบางนะครับบางและสวยมากไล่ยาวลงมานะครับใส่กางเกงเหมือน short pants สีม่วงนะครับที่จริงมันเป็นชุด all in one หมดนะแต่มันทำให้ดูเหมือนกับใส่กางเกง short pants ไว้นะครับและที่แขนทั้งสองข้างของนางนะครับก็จะมีการใส่ปลอกแขนสีขาวและก็ถุงมือสีขาวไว้ด้วยนะครับซึ่งที่ปลอกแขนนางก็จะมีลวดลายต่างๆนะครับไม่มีจุดเปิดและแต้มสีอะไรออกมาเลยเช่นกันทั้งตัวนางคือไม่มีเลยนะครับแล้วก็ที่ปลอกแขนนางก็จะมีผ้าติดอยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับไอ้ผ้าเนี่ยครับใหญ่ๆเนี่ยเป็นผ้าพลาสติกใสนะครับสีขุ่นนะครับสามารถสะท้อนแสงได้เรียกว่าผ้าที่ปลอกแขนนางเนี่ยยาวแบบยาวมากนะครับโคตรยาวมีดอกไม้ในช่วงออกจากปลอกแขนมานะครับไล่ยาวลงมาจนถึงพื้นแล้วด้านในชายผ้านะครับก็จะมีปีกสีขาวนะครับเลี้ยวยาวลงมาอีกนะครับแยกออกมาอีกทีหนึ่งเป็นปีกสีขาวนะครับปลายจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูม่วงนะครับก็เรียกว่าเป็นเหมือนอารมณ์ให้ปีกนางฟ้าเลยก็นางเป็นนางฟ้านี่นะและถ้าหากมองจากด้านหลังนะครับก็จะเห็นเหมือนนางอะแอนอกโชว์ไปดันไปด้านหน้านะก็จะทำให้เห็นเอวอันเรียวได้ของนางเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับและถ้าหากมองจากมุมนี้นะครับก็จะเห็นแผ่นหลังอันขาวสวยของนางนะครับพร้อมกับมีกระดิ่งสีทองนะครับผูกไว้ที่ชุดด้านหลังอีกทีหนึ่งในเกมมันไม่สังเกตเห็นหรอกนะแต่พอเป็น figure เห็นนะครับเพิ่งรู้ว่าด้านหลังนางมีกระดิ่งสีทองติดไว้อีกทีหนึ่งด้วยนะไม่เคยสังเกตในเกมหรือแอนิเมชันเลยนะครับและที่เด็ดกว่านะครับก็คือช่วงขาของนางนี่แหละเรียกว่าพออยู่นางอยู่ในร่างนี้นะครับก็จะโชว์ต้นขาอันขาวๆสวยๆเบิ่มๆอันเรียวสวยขาวยาวนวลของนางให้เราชมกันเน้นๆเลยครับเรียกว่าเป็นต้นขาอันขาวสวยอวบเบิ่มมากพร้อมกับมีที่รัดอุปกรณ์ต่างๆ accessory ของนางนะครับอยู่ตรงช่วงต้นขาและถ้าหากก้มมองจากมุมมองด้านนี้นะครับ นางนี่ตูดใหญ่ใช้ได้ โอ้โห ก็คือแบบต้นขานางใหญ่ไม่พอนะครับ ตูดนางก็โคตรใหญ่นะครับ ใหญ่มาก ใหญ่น่าตบน่าตีมากนะครับ ต้องมองจากมุมนี้นะถึงจะเห็นนะครับ ยืนเรียวยาวโซโล่ขาเดียวนะครับ พร้อมใส่รองเท้าบูทส้นสูงสีขาวนะครับ ตัดขอบสีม่วงและก็ลายสีทอง เรียกว่าโอ้โห รองเท้าบูทนางก็สวยจัดจ้านใช้ได้นะครับ สวยใช่เล่นเลย มีแค่ตัวนางนะครับ ยังอลังการขนาดนี้ยังไม่รวมกับพ็อปด้านหลังและก็ฐานอีกนะครับ ซึ่งพ็อปด้านหลังเนี่ยแน่นอนก็คือจะเป็นเหมือนในเกมเลย ซึ่งในเกมเนี่ย Herrscher แต่ละคนก็จะมีวงเวทหรืออะไรสักอย่างนะครับอยู่ด้านหลังเสมอ อย่างของน้อง Elysia นะครับก็จะเป็นวงกลมนะครับพลาสติกสีขุ่นนะครับมีการตัดไล่สีชมพูม่วงขาวบ้างในบางจุดนะครับก็สลับสลับกันไปพร้อมทางจะมีเศษคริสตัลนะครับคริสตัลอยู่หลายๆอันนะครับสีม่วงสีน้ำเงิน แล้วก็มีที่ลายเป็นจุดๆดวงดาวด้วยเนี่ยแปะบ้างปะปายนะครับซึ่งวงเวทเนี้ยก็จะไม่ได้ติดอยู่กับน้อง Elysia นะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยมันจะมีเสาพลาสติกใส่ค้ำไว้ให้อีกทีนึงเพื่อไม่ให้แบบว่าตรงช่วงตัวน้องเนี่ยมีรอยต่อหรืออะไรนะครับไม่มีนะตัวน้องก็คือจะคงความสวยไว้อย่างนี้แหละแล้วก็ฐานนะครับนางก็ยืนโซโล่ขาเดียวนะครับยืนอยู่บนคริสตัลนะครับคริสตัลสีฟ้าม่วงนะครับสามารถสะท้อนแสงได้ซึ่งที่จริงมันก็ไม่ใช่คริสตัลหรอกครับเพราะในเกมนางเนี่ยที่เป็น Herrscher ร่างเนี้ยหลักๆนางก็คือจะเป็นธาตุน้ำแข็งที่จริงมันก็คือเสาน้ำแข็งแหละนะแต่ถ้าหากว่าใช้พลังเสาน้ำแข็งเป็นสีฟ้าสีขาวเลยมันอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่ถ้าตัดสีม่วงสีน้ำเงินอะไรอย่างงี้ผมว่าดูสวยกว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคเพิ่มความสวยความงดงามของนางให้ได้อีกนะครับแล้วก็ลายที่ฐานนะครับก็จะเป็นลายอวกาศดวงดาวใช่ไหมครับซึ่งมันมีที่มาก็จากในเกมนางเช่นกันเพราะในเกมนางเนี่ยเวลานางเปิด ulti นะครับนางก็จะเปิดมิติเข้าสู่มิติของนางซึ่งก็จะเป็นดวงดาวและอวกาศนะครับและก็เรียกปลางับขึ้นมาแดกแล้วพอ ulti จบลงนะครับมิติก็พังทลายแล้วก็จะเห็นเป็นดวงดาวเช่นกันนะครับก็คือจะเป็นการเพิ่มความสวยและความมีออร่าของนางเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับไม่ทำให้เป็นฐานโดดๆโง่ๆแค่นั้นนะซึ่งก็จะมีพลาสติกขุ่นเนี่ยทับอีกทีนะครับลายอวกาศเนี่ยไม่ได้ติดอยู่ข้างบนเลยนะมันจะติดอยู่ช่วงกลางนะครับแล้วก็จะมีพลาสติกคลุมไว้อีกทีหนึ่งก็เพิ่มความสวยความงดงามของนางให้ได้อีกความงดงามเนี้ยค่าสินสอดเท่าไหร่ก็เปย์หมดนะครับนี่แค่ค่าสินสอดเราๆแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทยังงดงามขนาดเนี้ยก็เรียกว่าแต่งครับพร้อมแต่งแน่นอนนางจะเป็นที่หนึ่งในใจของผมคนเดียวไม่มีทางนอกใจแน่นอนถ้าไม่เชื่อนะผมมีหลักฐาน นี่นะครับด้านบนนะครับจะมีเขียนว่า Elysia และเปิดมานะครับแหวนแต่งงานครับนี่เป็นหลักฐานยืนยันว่านางจะเป็นที่หนึ่งในใจผมคนเดียวไม่มีทางนอกใจไปไหนแน่นอนมีหลักฐานขนาดนี้ก็เชื่อกันเถอะนะจะเป็นแหวนสีเงินนะครับลายหัวใจสีชมพูตรงกลางและก็จะมีปีกอยู่ล้อมรอบนะครับนี่ ใส่โชว์เลยเป็นหลักฐานมัดใจไปเลยนี่นี่โอ้ผมใส่นิ้วนางได้ด้วยนะนี่นะครับนี่นะใส่โชว์เลยโชว์ขนาดนี้ไม่นอกใจแน่นอนครับและก็ถ้าสังเกตที่มือขวาของนางนะครับนางเนี่ยจะแผ่ออกไปรับใช่ไหมนิ้วทุกนิ้วกลางนะครับแต่ว่านิ้วกลางกับนิ้วชี้ติดกันก็แน่นอนแหละนะ น่าจะเล่นกับพี่เมย์สามเขาของเรากันทุกวันแน่นอน ไม่หรอกความคิดกูจังไรเอง <laughs> ซึ่งก็เดี๋ยวความเบิ่มๆขาวๆความสวยงดงามของนางเนี่ยเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปเพิ่มเติมลงใน Twitter ให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวเข้าห้องวิวากับน้อง Elysia ก่อนแล้วกันนะครับเพิ่งแต่งงานกันมาสดๆร้อนๆขอเข้าห้องวิวาก่อน ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ มาตานะครับ